เครื่องยนต์เบนซินแบบสันดาปภายในสี่จังหวะ เคยสงสัยไหมว่ารถที่เราใช้กันทุกวันมันวิ่งได้ยังไง คำตอบก็อยู่นี่ เครื่องยนต์นี่แหละ เริ่มจากจังหวะดูด ลูกสูบเลื่อนลงทำให้เกิดความดันต่ำ ดูดไอดีเหลืออากาศผสมน้ำมันเข้ามา เหมือนเวลาที่เราดูดน้ำจากหลอด เครื่องยนต์ก็ดูดน้ำมันเข้าสู่กระบอกสูบ ต่อมาจังหวะอัด ลูกสูบเลื่อนขึ้น บีบไอดีให้ปริมาตรเล็กลง ความดันและอุณหภูมิสูงขึ้น ตามสมการ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ของก๊าซอุดมคติ เรียกง่ายๆว่ายิ่งอัด ยิ่งร้อน ยิ่งพร้อมระเบิด พอมาถึงจังหวะระเบิด หัวเทียนจุดประกายทันที ไอดีเผาไหม้อย่างรวดเร็ว ความดันสูง ลูกสูบลงเต็มแรง ตรงนี้แหละที่พลังงานความร้อนถูกเปลี่ยนเป็นพลังงานกล เมื่อถูกนาฬิกาปลุกวันสอบ ไม่ตื่นก็ไม่ได้แล้ว สุดท้าย จังหวะคาย ลูกสูบเลื่อนขึ้นอีกครั้ง เปิดลิ้นไอเสีย ขับก๊าซที่เผาไหม้แล้วออกไป เพราะถ้าเก็บไว้มันก็มีทั้งห้องเครื่องแน่นอน และทั้งหมดนี้รวมกันเรียกว่าวงจรออตโต้หรือ Otto cycle ซึ่งใช้หลักอุณหพลศาสตร์และกฎแก๊สอุดมคติ เปลี่ยนพลังงานเคมีเล็กน้อยให้กลายเป็นพลังงานขับเคลื่อนมหาศาล รู้ไว้ก็ดี